ครับน้องๆครับตอนนี้พี่ลาเต้ก็พาน้องๆเข้ามาอยู่ในสนามศุภชลาศัยแล้วนะครับถ้าดูจากมุมกว้างด้านนู้นเลยนะครับก็จะเป็นสแตนฝั่งของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับคนเนี่ยเต็มกันหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ไล่มาเลยนะฮะตรงกลางนั้นถ้าเห็นนะครับก็จะเป็นกองเชียร์ของสันทนาการนะฮะตอนนี้บรรยากาศก็แดดร้อนค่อนข้างร้อนนะฮะก็ยังเห็นยังน้อยนิดอยู่ซึ่งคาดว่าตอนเย็นๆเนี่ยจะเต็มหมดทั้งสแตนเลยนะฮะขยับมาอีกนิดนึงครับน้องๆฝั่งนี้อยู่ด้านหลังของพี่ลาเต้เองเป็นของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับโอ้ตอนนี้ก็เต็มไปแล้วครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็กำลังทยอยเดินขึ้นมากันอย่างต่อเนื่องนะตอนนี้ก็ซ้อมสเต็ปมือซ้อมแปรเพจกันใหญ่นะฮะอีกสิ่งหนึ่งที่คิดว่าไม่บอกไม่ได้นั่นก็คือนี่เลยนะฮะเป็นสแตนที่ต้องบอกว่าเป็นสแตนที่ร่มนะครับ เป็นกองเชียร์ปีศาจครับเขาบอกกองเชียร์นี้เนี่ยแบบว่าสร้างสีสันคึกคืนให้กับบรรยากาศได้ไม่น้อยนะฮะส่วนบรรยากาศในสนามนะฮะตอนนี้เหล่าเชียร์ลีดเดอร์นะครับแล้วก็นักแสดงก็ได้มาทำการแสดงเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ตอนนี้เสียงกรี๊ดอะไรเริ่มมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะพี่ลาเต้เข้ามาหรือเปล่าเขาเลยกรี๊ดให้นะครับโอเคนะฮะและตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะทั้งหมดโดยรอบต่อไปจะพาไปดูอะไรนั้นต้องติดตามครับ